นี่จะสิเร่งขู่ได้นะ
อืม อืม
เนี่ย
เถียงนาเจ๊ดำ สวัสดีทุกคนนะฮะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ช่วงมันลงมาตัวนี้
กายเถียงซะ
อย่าน้องแม่
เฮ้ย ไก่มันค้างยังนี่
ยังชุลมุนกันอยู่
อ้าว
เอาไอ้เติ้ลนะคะ มา
อีตวน กูตื่นแขวได้หนาวมึงเอ้ย มีนานุช
เอามาถามกันดู
หือ
สบายดีพี่น้อง
มึงสิไปไสเฮ้ย
มาหากินแกงทำไมเฮ้ย
ไอ้ตาหนาวอันนี้ มึงได้จักสอบให้ข่าวมึงนะตวน
หกสิบห้าสอบ
เหลือกินเหลือไส้
เมื่อกินแล้วใส่สามสิบเจ็ดสอบ
เปลี่ยนเลย
<coughs> อ่า ไผกับพ่อพาย ลุยมีหน้านะมันนั่งมันเพียง อืม อืม
จากเนี้ยจากเนี้ย
ทั้งนั่งทั้งคานเลยบ่นะ
อืม จับยืนอีกเนี่ย
แม่งเย็นได้ตัวนี้
จะแม่นลมเนาะ
กำลังสีตั้งยืนและกำลังสี กำลังหัดยืน
ลมแห้งๆพี่น้องเอ้ย
มาดิดูพอดีดูพอดีดู ไหน มีมีนี่
อืม
มีนี่
อืม
มีนี่
อย่างจกจกจกไปหน่อย
มีนี่ มีนี่ตาเราเลยนี่นี่นี่
โอ้ คันเตสะดุดนะพอแห้งแล้วเนาะแขวสิหลุดออก
ลมมันจะรอนะชู
ลมลมแห้ง บรรยากาศเที่ยงเจดำขนาดนั่งอันมีสวนบังได้นี่ แม่นั่งบ่มีสวนบังนะ บอกว่าวุ่นวุ่น อืม
อืม
ใครมีกระหาย ไอ้อุ้มเลยลูกไอ้อุ้มนอกแน่
มาห่วง
ไอ้อุ้มนอกแน่กว่า
จากอีหยังยั่วยั่วอยู่สู้เด้
นี่มึงโจมมาคำดู
สี่มีหน้าทำคำเนาะ
จักโลอีกร้อยน่ะ เจ็ดอย่างมันกันจีลื่นก็พูดอะไร เดี๋ยวมันโจมเถื่อนมาเว้ง ไปหาไปดำเห็นป่ะนี่
ดำจะแกงหน่อไม้เลยลูกผักกบแล้ว
ประดามหากระผากกบ
ได้ไร ไหน
กระดำผักกบแล้วลูก
มาหามน่ะแปะ ได้ลงเด้อ
กินนี่ล่ะ
มันกระดิ่งลงทางไหนเนาะ
อะ
เต้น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 เอ้
ปานมันสิกินนี่
ยเต้น
อาจารย์ลูกอาจารย์
เต้นเอ้ย
ไปไปลงมา อันนี้ไปลงไปลงลง
ให้น้องบ่
จักแม่นหยังสนั่น ลึกพิโลโพดโพอีหลี
เอานี่จะมาที่ละ
มาโฮมกัน
เอ้อ สาวเอ้ย ต่อไปนางก็สิมีนมพี่น้อง อืม
เอ้ยจะมานั่งปีนหนาวทางนั้นมันจะหมขาดผมจะลงมา
มึงจะกินยาคุมบาดนี้
ยาคุมลูกกินไปไปแพงหนึ่งแพงที่สองอีกลัง
มันตึง
สามร้อย
อันเนี้ย
อ่ะมันตึง
แพงละสองร้อยกว่าบาท
คุมคุมความคันบ่เฮ้ย หรือคุมความเคี้ยว
สามร้อยสิ
อันนี้นะ
มาอยู่ไหม
ถ้าธรรมดาถ้าคันน้ำยาธรรมดาแพง ประมาณห้าร้อย แปดร้อยน้ำยา
พอแล้วลูกพอแล้วมามา
น้ำยา
ไปเห็ดอยู่เดิน
อยู่ไว้นะ
ที่ออน
กินน้ำยำ
แค่เฮ็ด
แม่นี่แค่ไปก่อนกูมือนึง
ไล่พอ
แค่เฮ็ดอะไร
เจ็ดร้อยน้ำยา
โทรศัพท์ไปเลย
ถ้ากินข้าว เจ๊ดำกำลังแกงหน่อไม้
ให้มาเอา
ไปเลย
อ๋อจะได้กินข้าวปุ้นแล้วปะเนี่ย
ขอบคุณน้ำปลากระป๋อง กูบอกปื้อน้ำปลากระป๋อง น้ำกุ๊กน้ำปลากระป๋อง
กูบ่อยากนะเฮ้ยข้าวปุ้นนะ บ่ต้องมาว่ากูดอก
เขาเคยได้ยินนะเอาน้ำปลากระป๋อง
น้ำปลากระป๋อง คือปลาดุกนี่แหละน้ำปลาดุกนี่แหละ
เออเอาแต่ใจ
เห็นแบบคลายสำเร็จรูปนะ
มันจะกินยังอีกนิดหน่อยนะ
น้ำปลากระป๋องเป็น
ทำไม
มองแบบใส่กระป๋องแบบสำเร็จรูป
อืมอ่ะ
โอ้ย เจ้าก็รอเมนยัง ประแดกมินประแดกจุดชงบางดางครับ
จะมันซาดเด้
เออสะดอ
เอาเนี่ยเอามันก็บอกเออทิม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 
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
น้องไม้
แล่นหรือย่างแล่นหรือย่าง
มันจะฆ่าพ่อ
แล่นหรือย่างนี่
นี่นี่
จักเล็มอีนี่แค่บนนะ
เอาเข่ามาเปลี่ยนเอาเข่ามาเปลี่ยน
โอ้ยลูกอีน่า
เอาเข่ามาเปลี่ยน
ซักดิ้นซักงอ ซักดิ้นซักงอ
แม่เอาหายมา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 แม่หายเด้อ
บ่ไปได้บ่ไป
เพราะมันจดชื่อไว้
ผ่านไปหลายชั่วโมงพี่น้องยังไม่ได้กิน
มันจดชื่อ บ่ได้แล้ว
มันมาแล้วหนามัน บ่ได้บอกมันว่าบ่ได้เลย
อืม อืม มันบ่หนาวบ่อีมีนานี่
คนมาคนหลายคนคืออยู่ในคนหลาย
อืม ไปไปเอาไปให้เป็นเสี่ยวกับเวียดนะเฮ้ย หมายคือขากแท้หมอ เลิศเลอเปอร์เซอร์เนาะ
ให้พอไว้ ให้พอไว้ ถูกไปอันบาน
มาเร็วมาเร็ว
โอ้ดิ้นแนวๆเอ้า โอ้
อ่ะอ่ะอ่ะ
อืม โอ้ โอ้ โอ้
นั่นนั่นน่ะ
โอ้
อ่ะขึ้นขี่นี่
อืม
คนข่อยติ้ง
ถ้วยที่สี่ได้นี่ไอ้
โหดโพด
เจ้าหนับยุ เอามาเถอะทำยี่
กินจนตาเหลือกตาล้านอะเลยร้อนเนี่ย
เขากระหมอหนึ่งพอดี
โอ้ยเผ็ดเด้
นี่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  กบ
เอาเลย บันปังอยากกบ ไม่ได้ไปพุดบ่เฮ้ย
ตักแจนให้พอนอกมาลงใส่
อืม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 
เจตวนน่ะบ่กินกบเพราะว่าบ่ละลอกนาง
เลยแกเสือให้
กินกระดูกมัน จะกินมือมัน
เผ็ดพี่น้องแซ่บแซ่บ
แซ่บไหม
เอาเบิด ให้อีกสาม
นั่นแหละบ่แล้วตีประเด็กเองเหม็น
กินปุ๋ยมัน ด่ามาท
ข้าวก็กินข้าวขาวได้ แกเมื่อแล้วลงซื้อซ้ำฉอ
ใส่กระปู อีปู
ไปอันนั้น
กินข้าวใหม่แล้วทูน่ะ หมดแล้ว
ห้าก็กิน
หมดแล้วนะข้าวเก่า
เผ็ดเด้อซัว กินแล้วก็เตรียมแซ่บแล้วมันเผ็ด
กูเมื่อป้าจับมือให้กูขากูขาแล้วกูจะมีเรื่องเนี่ยกูมีไก่สุกี้
อีหยัง
พี่น้อง
มันเป็นหยัง
ไก่สุกี้
เบิ่งดูพี่น้องเอ้ยเขากับหมอหนึ่งจังเกี้ยงขนาด
เอาเอาอะไรได้
บ่กินไรกับหมูบ่ต้องสงสัยว่าจ้ะ อาบ่อยไปทำทุนบ่ดี
เมื่อกับเมื่อ เมื่อที่พาไปบุญ
แต่ละเรื่องมาแล้ว แต่ละเรื่องมาแต่มื้อนี้
โทรลงมาเอิ้นมาไก่นะเด้อ
แต่เด้อใหญ่
พอดีอุ่นเนาะไปนั่งเบิ่งเอ้อไปนอนเบิ่งลำเรื่อง หลายคน
พวกอีหนูน่ะมา พวกอีหนูน่ะมาว่า แต่ได้เด้อมาแล้ว
มันจังบ่ฮ้อนเฮ้ยยามฮ้อนตีนั่งบ่ได้
นั่นตะลุกมันจะมา
แต่แล้วอีหนูมาว่า
เนื้อลงในใส่ขางเงื่อนแล้วทั้งเนื้อนะ
เกียร์อีทอน
ตัวหนา
เย็นไปดำกันหน่อย
ตัวหนาเฮือน
เลื่อนเขากินนี่ใช่นี่
พี่น้องเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ
ทางเก็บเงินเขา
เผ็ดเด้
เย็นพูดดอกอันนี้เป็นน้ำแข็ง